ฮัลโหล สวัสดีค่ะ Hello everyone welcome to Lifestyle by Bai Buriram นะคะเพื่อน ไปบุรีรัมย์มาอีกแล้วนะคะเพื่อนวันนี้นะคะเราจะมาคุยเรื่องแม่ผัวกับลูกสะใภ้นะคะเพื่อนเนาะ เมื่อเช้านี้ก็มีข่าวดีนะคะสำหรับพี่ใบนะในฐานะที่เราคนหนึ่งละที่ได้เป็นสะใภ้ออสซี่นะเพื่อนเนาะ สะใภ้ในต่างแดนนะคะสะใภ้เมืองจิงโจ้นะคะเพื่อนนะคะนะ แม่ผัวพูดกับเราว่าอย่างไรนะคะเพื่อนๆทุกวันอาทิตย์นะคะสามีพี่ใบก็จะโทรหาแม่เขาทุกวันอาทิตย์นะคะเพื่อนเนาะเพราะว่าเขาทำอย่างนี้มานานแล้วนะคะ สามีกับแม่ผัวนะคะเมื่อก่อนตั้งแต่สมัยพ่อสามียังอยู่นะคะก็โทรคุยกันทุกวันอาทิตย์เนาะถึงแม้เราจะไม่ได้ไปหาแต่เราก็คุยกันทุกวันอาทิตย์นะคะเพื่อน และก็วันนี้เมื่อเช้านะคะเพื่อนเนาะแม่ผัวก็เราก็โทรไปนะคือเราโทรไปนะคะ ทุกวันอาทิตย์ช่วง 11 โมงเช้าเนาะเพื่อน เน้นด้วยนะ 11 โมงเช้าถ้าโทรเช้าเกินแกยังไม่ตื่นนะเพื่อนเพราะว่าแม่สามี85 ปีแล้วนะคะเพื่อนเนาะ โทรไป 10 โมงบางทีแกยังไม่เรียบร้อยบางทียังอาบน้ำอยู่บางที อยู่ห้องน้ำอะไรเงี้ยแกตื่นสายนะแต่แกนอนดึกอะไรแกดูทีวีอะไรเงี้ยเพราะว่าคนแก่เนาะเพื่อน เอาสะดวกทั้งสองฝ่ายนะคะโทรช่วงเวลา 11 โมงคือเราสะดวกเราตื่นถึงไม่ได้อาบน้ำก็ช่างนั่นเพื่อนแต่ว่าคือเราตื่นละช่วงเวลาเรากินกาแฟแกก็จะโทรหาคุณแม่นะ มามีนะคะโทรหามามีทุกวันอาทิตย์นะคะ นี่นะคะเพื่อนเป็นความภูมิใจนะคะการที่เราอยู่ในต่างประเทศนะทำให้ญาติ ของเขารับเราได้และก็รักเรานะคะพูดถึงเราแต่ด้านดีๆนะเราก็มีความรู้สึกดีใจนะเพื่อนๆกับการที่มาอยู่ต่างบ้านต่างเมืองและก็ ญาติพี่น้องนะคะ พ่อแม่นะคะรักเรานะคะเพื่อนเนาะและลูกเลี้ยงก็รักเราด้วยนะคะเพื่อนเนาะมันเป็นอะไรที่อยากจะแชร์ให้ เพื่อนๆได้รับรู้นะคะว่าการใช้ชีวิตในต่างประเทศนั่นเพื่อนบางครั้งนะการมีชีวิตคู่กับชาวต่างชาติไม่จำเป็นต้องรวยนะเพื่อนๆขอให้คุณได้เจอคนดี คุณเพื่อนๆ ถึงแม้ว่าถ้าคุณเจอคนที่เขารวยนะแต่เขาเป็นคนไม่ดีเป็นคนเห็นแก่ตัว คนที่รวยบางคนใช่ว่าจะเป็นคนดีนะเพื่อนและเห็นแก่ตัวนะ ไม่แชร์ไม่มีอะไรก็ไม่อยากจะให้คือเอาเปรียบนะถึงแม้จะเป็น สามีภรรยาบางครั้งก็คือว่าแบบไม่แฟร์นะเพื่อนมันเป็นอะไรที่คือทุก แต่ละคนนะไม่ใช่ว่าจะเจอคนดีหมดนะการที่อยากจะมีสามีต่างชาติบางคนก็พูดอย่างเดียวแค่ว่าอยากจะมีผัวฝรั่งมีผัวฝรั่งแล้วคุณจะโชคดีทุกคนไหมไม่ใช่นะคะเพื่อนเนาะการที่จะประสบผลสำเร็จในด้านการใช้ชีวิตในต่างแดนนะคะเพื่อน คุณจะต้องได้เจอคนดีถึงเขาไม่รวยก็ไม่เป็นไรขอให้เขาเป็นคนดีรับเรา ในการที่เป็นตัวของเรา ไม่ใช่รักเราเพราะว่าเราเป็นคนสวย พูดนี้ไม่ได้บอกว่าตัวเองสวยไม่ได้สวยนะคะ ขอให้เขารักเราเพราะว่าเราเป็นคนดีเราเป็นคนที่ ขยันนะ เราก็คือเป็นคนที่ ทำงานนะทำงานในบ้านนี่แหละเพื่อนไม่ใช่ว่าไปทำงานนอกบ้านนะเพราะว่าสามีมาให้ไปทำงานนอกบ้านแล้วก็คืออยู่ในบ้านทำงานบ้านในบ้านเลย ดูแลบ้านอะไรอย่างเงี้ยเพื่อนเนาะทำกับข้าวทำอะไรอย่างเงี้ย เพื่อน ความสุขเล็กๆน้อยๆนะคะเป็นความภูมิใจที่ได้ยินคำว่า เราเป็นคนดีนะซึ่งความจริงเราก็คือเราเป็นคนดีนั่นแหละค่ะ ขอบคุณทุกเลิฟทุกไลค์ทุกกำลังใจที่มีให้นะคะเดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ